สวัสดีค่ะทุกคน
นี่สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทดลอง
นี่
พ่อเขาเขียนว่าห้ามเล่นเพราะเกสชอบเอามือแหย่ลงไป นี่ก็เอาขนสวยมาลองนะ สวยกินน้ำหน่อย เดี๋ยวกินน้ำ ไม่กินอ่ะ
เอาลองดิลองกินหน่อยแล้ว มันยังไม่กินมั้งมันอิ่มมันพุงเบ้อเร่อเลยท้องมันเนี่ยมันกินอิ่มแล้ว
ท้องมันโป่งๆเลยอะพ่อ
นี่ไง
นี่ที่นอนไข่จ้ะ นี่ทุกคนนี่เวลานะ
จิกให้มันเห็นดิเออให้มันเห็นดิ ติ้ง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 ทำเสียงด้วย
ติ๊งติ๊งอย่างเงี้ยเหรอ ติ๊งติ๊งติ๊ง มันชอบเสียงอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันยังไม่สนใจเลย รอมาใกล้ๆก่อน
ปิดวาล์วก็ได้นะตรงนั้นอะ
เฮ้ยออกนอกแล้ว ห้ามออก อย่าวิ่งอย่ากระโดดเดี๋ยวมันกลัว
มันตกใจ
ลองวางที่นอนเนี่ย
ฮะ
ลองวางที่นอนเนี่ย
เอาไว้ตัวเนี้ย
เห็นป่ะมันกลัวนี่ไงเนี่ย แกอย่าไปเดินกวดหลังมันดิ นี่ไง จะจิกก็จะจิกแล้ว
มา
ไม่จิกสักทีวะ
ฟ้าหนูได้ยินเสียงใครปล่อยจรวดไม่รู้
มันยังไม่เป็นมันยังไม่เป็น
โอ้โหพ่อไม่กลัว
ลองดิลองจิกหน่อยดิ อย่าพอดูจังหวะ หรือมันยังไม่หิวน้ำวะ
ขยับขยับแล้วน้ำมันหยดอ่ะ
นี่ไงมันเป็นแบบเนี้ยจิ้มลงไปจุ๊บ เนี่ยมันเป็นติ่งๆอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยจิ้มลงไปแล้วมันก็จะน้ำไหล
แล้วมันไหลตรงนู้นอ่ะ
นี่ไง
ว้าว
อย่าเล่นพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเปลืองน้ำ พ่อมันขุดดินอ่ะ น่ะ เห็นปะ ขุดดินใหญ่เลย จะทำสัญลักษณ์ของมันบ้าง หนูลองให้มันขึ้นข้างบนได้ปะ ครับ พี่ฉันเลย ไม่สนใจแดงแดงเลย
มันไม่สนใจมันไม่หิวน้ำมั้ง
ก็เขย่าไปตอนน้ำ
ถ้าไก่เดี๋ยวจะทำอันนี้อีกอันหนึ่งเว้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วก็เอาไม้ใส่ข้างบนตรงนี้ช่องเนี้ย ยาวๆหน่อยตรงนู้นอ่ะมันจะได้เวลามันกระโดดมันจะได้เหยียบไม้ไม่เหยียบท่อไง
พ่อทำไมไอ้แมลงช้างที่หนูโยนไปมันไม่เกิดเลยอ่ะ
หืม ไม่รู้
มันหายไปแล้วมั้ง
มันกำลังตื่นตกใจอยู่ มันยังไม่คุ้นต้องให้มันอยู่เป็นวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็เรียนรู้เองอ่ะ
มัน ว่าไหนคืออะไร
อืม
กล้วยก็ไม่กินอีกแต่มะม่วง
เนี่ยมันกำลังสำรวจเดินสำรวจอยู่ แกออกหานี่มันจะกินแล้วมั้ง
ไก่มันชอบสี
เดี๋ยวต้องไปขน ดินกัมปูอ่ะ
อ๋อใบกำปู
เออดินด้วยอะไรด้วยนะเอามาใส่
ให้มันเป็นปุ๋ย
เออให้เผื่อมีแมลงอะไรมั่ง
ใบกำปูมันไล่แมลงเหรอ
มันจะได้มีแมลงมาอยู่ไงไก่จะได้กิน
ไอ้ น้อง
นี่ขวานแล้วตอนแรกโคตรรกเลย รกไอ้พวกเนี้ย ที่เราก็ ต้นไผ่อะ ไม่ทิ้งเลย เฮ้ยออกมาข้างนอกแล้วเฮ้ย ไปเลิกเลิกมันไปเก็บได้แล้วบ๊ายบาย
มันอยู่แป๊บนึง
ไปไหน
เอ๊ะจิกแล้วจิกแค่นิดเดียวมันก็ไป
เออปล่อยมันปล่อยมัน แค่นี้บ๊ายบาย
บ้า
น้ำเต็มนี่เลย
เต็มเลยเหรอ
เห็นไหม
โอ้โห อยู่ได้4 สัปดาห์
โอ้4 เดือนนี่ยังไม่หมดเลยมั้ง
เพราะว่ามันไก่มันแบบมันหยดทีละนิดใช่ไหม เพราะว่า เนี่ยมันจะยุบนิดเดียวเราทำเนี้ย
บ๊ายบาย
วายพลิกล็อก